ครับดูโฮมมีบูธนายช่างอยู่นะครับผมก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังมีแบรนด์ต่างๆนะครับ มากมายเลยที่รอคุณลูกค้าทุกท่านอยู่ข้างนอกนะครับ ให้ทุกท่านได้ลองไปทดลองสินค้านะครับ ลองจับลองเจาะลองเชื่อมลองตัดอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผมพร้อมกับนะครับสิทธิประโยชน์ ที่ผมบอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆ เชื่อว่าไม่มีที่ไหนให้ได้เท่านี้อีกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันดียังไงมันใช้ยังไงนะครับ คุ้มค่ายังไง คุ้มค่ากับการเสียเวลามานั่งฟังผมพูดตรงนี้หรือเปล่าทั้งวันนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตเนาะว่าดูโฮมของเราเนี่ยดำเนินธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าปลีกแล้วก็ค้าส่ง วัสดุก่อสร้างซ่อมแซมแล้วก็ตกแต่งบ้าน เรียกได้ว่าครบวงจรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกค้าดูโฮมอยู่แล้วมาอย่างยาวนานเนาะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าดูโฮมเนี่ยครบวงจรเลยนะครับผมเราดำเนินธุรกิจนะครับภายใต้แนวคิดดูโฮมครบถูกดีนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยมีอายุนะครับมายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปีแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆขยับขยายธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นธุรกิจแนวหน้าระดับประเทศแล้วด้วยในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้เห็นภาพความสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ลองรับชม วี ที อาร์ ตัวนี้ครับ
บริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน ผู้นำศูนย์ค้าปลีก ค้าส่ง วัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซมและตกแต่ง เริ่มดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยคุณอดิศักดิ์และคุณนาตยา ตั้งมิตรประชา ในนามห้างหุ้นส่วน สอง อุบลวัสดุจำกัด ร้านค้าวัสดุก่อสร้างแห่งแรก ในจังหวัดอุบลราชธานี ที่จัดจำหน่ายสินค้าประเภทเหล็ก และวัสดุก่อสร้าง ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาถูก และหลากหลาย ส่งผลให้ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดูโฮมได้เดินหน้าพัฒนาธุรกิจ พร้อมจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทภายใต้ชื่อ บริษัทอุบลวัสดุ ถือเป็นปฐมบทของดูโฮมที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ปรับรูปแบบสาขาเป็นลักษณะคลังสินค้าที่มีพื้นที่สำหรับค้าปลีกและค้าส่งที่ครอบคลุม และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดูโฮมได้ขยายสาขากระจายสู่ภูมิภาคต่างๆของประเทศ โดยเปลี่ยนชื่อเป็นดูโฮมในเครือบริษัทอุบลวัสดุจำกัดก้าวสู่หนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกค้าส่ง และให้บริการด้านวัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซม และตกแต่งบ้านแบบครบวงจร พร้อมแปรสภาพจากบริษัทจำกัดเป็นบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันดูโฮมพัฒนารูปแบบร้านค้าเป็น สอง ประเภท คือดูโฮมสาขาขนาดใหญ่ ประกอบด้วยพื้นที่ขาย คลังสินค้าพร้อมลานจอดรถ ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าทุกประเภท ทั้งกลุ่มลูกค้าประเภทขาช่วง ที่ซื้อสินค้าไปจำหน่ายต่อ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ลูกค้าโครงการ หน่วยงานราชการ และรัฐวิสาหกิจ รวมไปถึงกลุ่มลูกค้ารายย่อย ดูโฮม ทูโก มิติใหม่ของศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซม และตกแต่งบ้าน ภายใต้แนวคิด ครบ จบ เรื่องบ้าน สะดวกใกล้คุณ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของกลุ่มลูกค้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล โดยตำแหน่งร้านค้าจะตั้งในพื้นที่ชุมชน ศูนย์กลางการค้า และตลาด สะดวกสบาย จำหน่ายสินค้าหลากหลาย ในราคาย่อมเยา โดยปัจจุบันได้มีการขยายสาขาอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของสังคมเมือง ดูโฮมจัดจำหน่ายสินค้า สาม ประเภท คือ หนึ่ง สินค้ากลุ่มวัสดุก่อสร้าง เช่น เหล็ก สี เคมีภัณฑ์ ปูน และสินค้าพื้นฐานอื่นๆ สอง สินค้ากลุ่มวัสดุซ่อมแซม เช่น ฮาร์ดแวร์ เครื่องมือช่าง เกษตรสวน อุปกรณ์ประปา วัสดุปูพื้น ผนัง อุปกรณ์ไฟฟ้า สาม สินค้ากลุ่มวัสดุตกแต่ง เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ โคมไฟ และของตกแต่งบ้าน นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้ตราสินค้าของบริษัท ซึ่งเป็นสินค้าที่ออกแบบและสั่งผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานและมีวางจำหน่ายในทุกสาขา ด้วยการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคในปัจจุบัน ดูโฮมได้มุ่งเน้นขยายช่องทางการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ รวมถึงการผนึกกำลังกับผู้นำ Marketplace เพิ่มเสถียรภาพในการบริหารจัดการสินค้ามากกว่า หนึ่งแสน รายการ ดูโฮมได้นำคลังสินค้าระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยบริหารจัดการ ลดขั้นตอนการใช้แรงงานคน ช่วยลดต้นทุน ประหยัดเวลาและพลังงาน บริการนายช่าง ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ปรับปรุงที่พักอาศัย บำรุงรักษาและทำความสะอาด โดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ มาตรฐานฝีมือแรงงาน บริการให้คำปรึกษาและออกแบบตกแต่ง ทรี ดี Design Center สร้างภาพเสมือนจริงได้รวดเร็ว ให้ลูกค้าเลือกสินค้าที่เหมาะสม ตรงกับความต้องการ บริการจัดส่งสินค้า Delivery Service ให้ความสำคัญในการจัดส่งสินค้าอย่างปลอดภัย ถึงมือลูกค้ารวดเร็ว ตรงเวลา
กว่า สี่สิบ ปี ที่ดูโฮมเราเติบโตอย่างแข็งแกร่งด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาสินค้าและบริการ จนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการค้าปลีก ค้าส่ง วัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซมและตกแต่งบ้านครบวงจรระดับประเทศ ดูโฮมจะอยู่เคียงข้างคุณ สร้างทางเลือกให้ความเชื่อมั่น มอบความไว้วางใจและยังคงคัดสรรสินค้าและบริการที่ดีที่สุด ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ตอบแทนทุกความไว้วางใจจากทุกท่าน ภายใต้คำมั่นสัญญาของเรา ดูโฮมครบถูกดีตลอดไป
ครับผมและนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของทางดูโฮมนะครับ เอาละครับในโอกาสนี้นะครับผมจะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณอาวุธแสงคำมูล ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมาขึ้นกล่าวเปิดงานสัมมนาในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ เรียนคุณธนวัฒน์บุญใหญ่นะครับผู้จัดการดูโฮมสาขานครราชสีมาครับบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมครับนายอาวุธแสงขมวลครับผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมาครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมานะครับพอดีท่านติดภารกิจที่กรุงเทพมหานครนะครับเลยได้มอบหมายผมมาร่วมงานในวันนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ทางดูโฮมได้ ให้เกียรติมาผมผมมาเพื่อเปิดงานสัมมนานะครับพิเศษนะครับในหัวข้อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อช่าง นะครับจัดโดยดูโฮมนะครับภายใต้บัตรสมาชิกครอบครัวช่างณดูโฮมนครราชสีมาแห่งนี้ครับ ต้องยอมรับนะครับว่าบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะครับหรือดูโฮมเนี่ยนะครับนับเป็นธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนะครับสินค้ากลุ่มก่อสร้าง ซ่อมแซมและตกแต่งบ้านแบบครบวงจรนะครับซึ่งอยู่คู่กับคนไทยและช่างไทยมาอย่างยาวนานครับเป็นธุรกิจที่สร้างความเจริญเติบโตให้กับจังหวัดนครราชสีมาในในหลายๆด้านนะครับทั้งการจ้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับประกอบกับการส่งเสริมสภาพเศรษฐกิจของจังหวัดที่มีแนวโน้มการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ในภาคการก่อสร้างนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับและการท่องเที่ยวนะครับต่อยอดสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองเสมอมาครับ นอกจากนี้นะครับดูโฮมยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพช่างนะครับให้เป็นอาชีพที่ทรงคุณค่าอยู่คู่กับ ดูโฮมและคนไทยนะครับเพราะช่างคือผู้อยู่เบื้องหลังของการสร้าง และการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ในทุกภาคส่วนนะครับ ในโอกาสนี้ครับกับผมขอกล่าวเปิดงานนะครับงานสัมมนาพิเศษในหัวข้อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อช่างนะครับขอให้ดูโฮมนะครับมีความเจริญก้าวหน้าและอยู่คู่กับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาสืบไปขอบคุณครับ
ขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาวุธแสงคำมูลนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมานะครับ ในลำดับต่อไปนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนาวัฒน์บุญใหญ่ผู้จัดการดูโฮมสาขานครราชสีมาครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับ เป็นเป็นตัวแทนของบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะครับ ก็ขอเข้าสู่พิธีการ นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณท่านผู้เกียรตินะครับ แล้วก็นายช่างทุกท่าน แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่าน สละเวลามาที่ดูโฮมของเราในวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่พิธีการนะครับ เอ่อเป็นคุณอาวุธ นะ ขออภัยครับ เรียนคุณอาวุธนะครับแสนขมูลนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมานะครับและพี่น้อง ช่างมืออาชีพทุกท่าน นะครับผมครับธนาวัฒน์บุญใหญ่นะครับผู้จัดการดูโฮมสาขานครราชสีมานะครับบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะครับมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สมาชิกครอบครัวช่าง นะครับคุ้มทุกงานช่างยืนหนึ่งเพื่อช่างไทยนะครับอย่างเป็นทางการนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานสัมมนาในในหัวข้อของนวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีช่างในวันนี้นะครับกว่า สี่สิบสอง ปีนะครับของการเติบโตพัฒนาของดูโฮมนะครับที่เริ่มต้นจากวัสดุก่อสร้างเล็กๆนะครับที่เป็นสองคูหานะครับณ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอวารินชำราบนะครับในจังหวัดอุบลนะครับจนสู่เป็นศูนย์การค้าปลีกและค้าส่งนะครับก่อสร้างซ่อมแซมและตกแต่งบ้านแบบครบวงจร นะครับชั้นนำระดับประเทศนะครับปัจจุบันดูโฮมมีทั้งหมดสามสิบเก้าสาขานะครับแบ่งเป็นสาขาใหญ่ยี่สิบสี่สาขานะครับสาขาเล็กประมาณสิบห้าสาขานะครับณตอนนี้ที่ทูโกอย่างที่ภาพวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นศูนย์ กระจายในส่วนของชุมชนนะครับในปริมณฑลนะครับ สาขานครราชสีมานะครับเป็นสาขาที่สองนะครับเปิดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับนับเป็นสาขาที่อยู่คู่กับชาวนครราชสีมา มายาวนานประมาณสิบแปดปีนะครับเข้าปีที่สิบเก้านะครับสิ่งสำคัญที่ดูโฮมเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับมั่นคงนะครับจบจนทุกวันนี้นั่นก็คือการให้ความไว้วางใจจากพี่น้องชาวโคราชหรือชาวนครราชสีมาของเรานั่นเองนะครับ ดูโฮมนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะเติมเต็มบ้านสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มการสร้างจนเข้าอยู่อาศัยนะครับผ่านสินค้าบริการคุณภาพให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับและก็นายช่างทุกท่านนะครับทั้งเราได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมอาชีพช่างนะครับ เราจึงตั้งใจครอบครัวช่างนี้เป็นหนึ่งในสิทธิพิเศษนะครับเพื่อเป็นคนสำคัญนะครับเบื้องหลังของการสร้างและการซ่อมแซม นะครับตกแต่งนะครับผู้รับเหมารายย่อยนะครับรวมจนถึงกลุ่มนายช่างที่เป็นอยู่ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เรา นะครับ เพื่อมาแบ่งปันความรู้นะครับประสบการณ์เกี่ยวกับนวัตกรรมช่างในครั้งนี้นะครับตั้งแต่เลือกวัสดุที่เหมาะสมนะครับไปจนถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของนายช่างนะครับดูโฮมหวังไว้อย่างยิ่งว่านะครับเราจะสามารถเพิ่มพูนความรู้เทคนิคนะครับการทำงานนะครับของนายช่างนะครับให้ช่างทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้นะครับในงานช่างได้นะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรมนะครับในสิทธิประโยชน์ที่เรามอบให้ในวันนี้ทุกตลอดกิจกรรมนะครับ ทางนี้ดูโฮมขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวโคราชชาวนครราชสีมาทุกท่านและใกล้เคียงนะครับที่ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดีเสมอมานะครับแทนคำขอบคุณจากใจดูโฮมนะครับเราขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาและคัดสรรสินค้าคุณภาพนะครับพร้อมงานบริการเป็นเลิศนะครับมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับนายช่างทุกท่านนะครับพร้อมเดินหน้าสานสัมพันธกิจนะครับให้มอบและคุ้มค่านะครับเพื่อสร้างการเติบโตที่ดีร่วมกันยั่งยืนนะครับตอกย้ำจุดความครบถูกดีที่ดูโฮมนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเข้าสู่ตรงการแต่ที่จริงนะครับของดูโฮมสาขาโคราชเนี่ยที่เราเปิดเป็นสาขาที่สองที่โคราชนะครับที่จริงผมไปอยู่ที่อุบลก็สามปีละนะครับดูความเจริญของที่อุบลนะครับเราเปิดสาขาที่สองที่โคราชเราเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานครราชสีมาเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในการสร้างนะครับหรือการตกแต่งก็ดีด้วยด้วยคุณภาพสินค้าและกำไรที่ช่างสามารถเอาไปสานต่อได้นะครับตลอดจนคู่ค้าทั่วไปที่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อแล้วลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับบ้านเราที่อยู่นานๆเพราะเราเราเลือกสร้างบ้านก็น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับก็หวังไว้อย่างยิ่งว่างานในวันนี้อยากให้นายช่างทุกท่านนะครับนำเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆอาจจะเพิ่มได้เล็กน้อยหรือมากหรือปานกลางนะครับเพื่อให้เราพัฒนาในทีมช่างในจังหวัดนครราชสีมาเราเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับขอขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณคุณธนวัฒน์บุญใหญ่นะครับผู้จัดการดูโฮมสาขาโคราชเดี๋ยวพี่วัดอยู่บนเวทีกับเราสักครู่เดียวนะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณอาวุธแสงคำมูลนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานครับขึ้นบนเวทีครับเพื่อรับของที่ระลึกจากทางดูโฮมครับผมเดี๋ยวเชิญช่างภาพได้เลยนะครับครับก็เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ตรงกับธีมของเรานะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของช่างนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นสินค้า House Brand ของเราเองนะครับผมเป็นสว่านจากแบรนด์โยชิโน่นะครับขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับเอาละครับหมดช่วงเวลาพิธีการนะครับเดี๋ยวผมมาต่อ